สิบปีลำซาปีลำจังเห็นกวางมายามมังซะแล้วพี่น้อง เขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเธอเดียว สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วครับผมพี่น้อง ครับมื้อนี้เจอหลังเลิกงานครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนก เอาเสี้ยนเสี้ยนนกคนว่านกมันเป็นหยังบุเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะพี่น้องไปครับผม อ่าน บูยว่ะ เฮ็ดหยังเด้อเนี่ย บอกได้นั่นน่ะ
สุดรอไป
ฮะ
สุดรอ
สุดรอดได้อีก
จำบ่ได้ดอก
ฮะ
จำมันบ่ได้ดอก
บอกได้ คือตัดหางอ่ะ
นกต่อก็ตัดหางไปแล้ว
ฮะ
นกต่อก็ตัดหางไป
ตัวนี้ได้เนี่ย
นกผู้อ่างนี่
คู่เราบ่
บัว เอามาจากน้ำอาจารย์วิชา
โอ้อาหารแม่สวัสดีพี่น้องเขาแน่จ้านาน
สวัสดีครับ
เป็นไง
นอนเอามาตื้อไปซื้อน้ำมันกระจอกยองกันนั่นเลย
ยองยัง โอ้นี่คือตาย
ไป นกกระจอกยองไว้เพราะหดน้ำมันนกควายมันตาย
โอ้ตายเลยบ่
นกกระจอกยองมันปวดมันได้ตัวกับเผาไฟ <laughs> มันจะตั้งยังไง
นกกระจอกยองไปเลยบ่
โอ้ปลูกยังก็ไม่ได้
อันนี้เด้เนี่ย
มาเกิดมันจะแตกนะ
ฮะ
มื้อนี้นกมื้อนี้ยินเสียงคู่เลยนกกระจอกก็เกาะน่ะ
ตัวนี้ตัวใดตัวใดเนี่ย
เกิดว่ามันมันน่ะ ฮะ
ตัวใดเนี่ย
โอ้แล้วจ่าไม่สาวันนกตึกนี่
ตัวที่ว่านกต้อน่ะบ่เนี่ย
เออ เขาเขาไปเนี่ย มาทางวันนี้
โอ้มันเป็นหยังเกาะเอามาเบิ่งคักๆดูมันเป็นหยังเกาะ
ห่วงพระแอะ
ฮะ
มาบ่ได้ยินเสียงขันจักเทียมา
นี่บ่ความหมายสิให้มาเบิ่งมือนี่
เออไอ้ที่เอาเอาไป เอาไป
เอาไปใส่
เอาไปใช้ก็ไปนั่น ก็มาบ่ได้จักเสียงหยังบ่เสียงหยังบ่ได้ยิน
ไปหยังคือวางซั่น
บ่ห้องบ่เทียเป็นเดือนแล้ว
เอ้าหันหน้ามาเว้าดีๆดูไปหยังคือวางซั่น
มันบ่ห้องมันสิไปต่อได้จังไดมันบ่ห้องอ่ะ
ว่าโต ทรงผมแม่ว่ามันนาย
คุณบักคุณจังห้องดีพุ่น
บักใด
นั่น บักปากปากกันมันยาวหลายมันเบี้ยวนั่น ทาง เอาโซ่กล้องเลยลูก โซ่กล้องเลย โซ่กล้อง <laughs> โซ่กล้อง
อื
เราหยานคนนั้นเราหยานคนแล้วมันขืนกันแล้ว
ม
มันขืนแห้งเขาไปเงียบเลยกากาคนนั้น
กรงใบนี้คือคุ้นๆน่ะนะ อืม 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 โอ้ เออตัวนี้คู่อ่างวะอาจารย์น่ะ
อาจารย์ไม่ทราบว่าผู้อ่างอันนี้ตัวที่ว่า
ตัวนี้คู่อ่าง
เออขันดีนี่
เต
เออ
เสียงไหน
เสียงน่าจะ กลางวงเออคนนั้นเต็มเสียง
ตัวนี้ ตัวนี้เด็กกันเนี่ย
ไล่น้ำนี้ที่จะว่า
อ๋อ
ขึ้นแล้วก็ ซับมัดมือละ
ฝึกฝึกเกียร์ไปน่ะ
โอ้ยขึ้นหอยนี่มันขอบเนี่ยขันกับกากเลย
โอ้หน้าอกใหญ่อีเหรอวะ
เอาเตี้ย
อ๋อ
ยังไง
ใส่บอก กลางเขาเด้
ตัวนี้
เสียงกลางเป็นไง
นั่นเนาะ นี่เสียงกลาง
โอ
หาง้โปกมันแล้ว ปีกโปกมันแล้ว
โอ
นิ่ง้แล้ว
อืมจานอันถอนขนที่น้องเอาดัดนิสัยมัน
นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
อืม
เดี๋ยวเล็บมันก็เบิ่งแล้วเล็บนิ้วมันบาดแต่คือมันแห้งเช่าแล้ว
โอ้สวยเถอะวะ โอ้
พอจับมันมันเสียกมัดขามันจับ
เด้
ผมเลยหยอง ห้องวูเลยจับ
ห้องอูกเลยวะมันย่านตัวนั้น โอ
จับผม้
นี่นาสิให้เอาไปมื้อน่ะ โอ้ เอาไปยังไงเนาะที่นี่
เสียงคู่สองเกียร์
ฮะ
นี่เสียงคู่สองเกียร์มันก็จอกมาก่อน
เอาอันอันนั้นมาดูเอาอันมาเทียบเบิ่งดู
โอ้ยเทียบกับพวกคู่ดอกจับ
หานกหานกมาเทียบดูจาน
อ๋อว่างงันเนาะคนลุกมาว่างเงิน รถผูกเบิ่ง
โอ้
ห้องพ่อเอ๋ มาก็ได้ยินเสียง อันนี้ยินเสียงขันอยู่จักมือ
โอ้นกทนแดงครับเบอร์ จานอันโอ้
มือหนึ่งสองมือนี่แหละ
เอา
แกะลิงตาย
ฮะ
แกะลิง
เอาธรรมดาละมันนกแดง บ่ขันเลยวะติ
เออผมยินเสียงขันพ่อเอ๋
โอ้ยเพิ่นให้มาเป็นหยังคือวางกันเนาะเสียงย่อยหรือเสียงใหญ่
บ่ได้ยินหูว่าเสียง
ฮะ
หูว่าเสียง
อุ้ยนกมันพันธุ์ได้สมบูรณ์หมกมันใหญ่ทิน ใหญ่ทีซื่อ
เขาขันแต่โก้โก้เลยบ่มีปากของเขา
ติ บ่ขันจักบาทเลย
เออ ยามเช้าก็บ่มีมีซีรีอยู่
อื
ยามเช้ายามแลงยามหยังก็
ม เบิ่งไล่ครับพี่น้อง
ห้องห้องก็แอะมื้อนี้เอาขึ้นไปเนี่ยไปก็พอวออยู่คือเก่าหั่นแหละ
ขันบ่
บ่
เอาขึ้นพะเนียดดินบ่
มันจะตุ่มสิแตกตัว
ฮะ
ตุ่มสิแตก มันเนี่ยนะ
<laughs> มันตุ่มสิแตกว่าติ บ่บ่ได้ยินเสียงขันจักจักเที่ยเลยบ่จาน
บ่ ผู้ว่าเสียงใดได้ยินอยู่อันช่วงหนึงอันเสียงย่านมันมันนั่นแหละ เสียง น้อยๆย่าน
เสียงน้อยบ่
เออเสียงน้อยขึ้น ความเสียงมันนั่นแหละแต่มัน มันขันเพียงนกบ่บ่เต็มใจขันนี่แหละ
มันเป็นในจานนกก็เต็มใจขัน
ก็ก็ก็ ว่าฉันว่า
ฮะ
ก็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 ว่าฉัน นกขันมันติดเลยมันมีมันมียังมันมียังเด้งหนีนี่
โอ้
น้ำมันมือเนี่ยมัน
มีมีคู่อ่าง
เงียบเงียบขันดีเนี่ยื
อ ม
แต่มันเต็มเสียง
เออ
เออขันมันดี
อ๋อนกเป็นฉีกกระตือกตัวหนึ่ง
นกคุกเดียว
นกเป็นฉีกกระตือกตัวหนึ่ง
ไม่จับก้อนยายาบ่มี
นกฉี่ติดดัก
เออ
อืม โอ้นี่ลวดนี่ยังเนี่ย
ก็มาติ่งไก่
โอ้สิได้เอาไปน้ำ
ไปยัง
เอาไปขัดตัว โอ้มันบ่นั่นได้วะติ
อืม
เซ็งเอาวะ อันหน้านี้เลยวะ
จงเถอะ
เป็นหยังคือวางด้านเนาะ เอ้คือบ่
หอย มาก
ฮะ เจ้าเปลี่ยนกรงออกวะเนี่ย
เออ กินอยู่กง
<laughs> อยู่กรงอย่างงามเลย
อยู่หันหอยอยู่หันนั่นน่ะหอยยังดีแหละ อาหารน้ำเฮ็ดให้ดีจังใจ
เอ
ดีกว่านกทุกตัวตัว
แต่ว่าขัน บ่ขัน
บ่ ห้องก็แอะอยู่ซี่มันมือมันเวียนอะไรเนี่ย
ห่วยแม่นบ่จาน
โอ้ยบ้านเมืองเขาขันมันต้องขันน้ำเขาเดียวมันก็ต้องตอบต้องโต้นะแม่
อืม
ไปอยู่ในป่าก็สิปากคือจังซี่แหละก็ว่า นั่นเห็นบ่ พูดพูดเบิ่ง สับแล้วสับแล้ว พูดพูดนั่นนกต่อ นกสับมันสั่นน่ะสับเดียวน่ะเห็นบ่พูด เอิ้นแล้วสับนั่นนั่นมันต้องเป็นนกต่อนั่น
<laughs> โอ้เป็นตัวนั้น ใครอยู่น่ะ
ลงมาเอิ้นอีกบัดนี้ ลงมาเอิ้นอีกมันเห็นนกอยู่นี่นี่มันเห็นตัวนี้
มันสมมันได้สมบูรณ์จาน มันทันได้สมบูรณ์
โอ้ยสมสมบูรณ์ก็ก็สิขันอยู่ดอกเว้ยมาโดนเลย บ่ฮู้ว่าเสียงหยัง เดี๋ยวมาบ่ได้ยินเสียงได้ยินอยู่มื้อหนึงนั่นแหละอยู่กลาง
สิให้ บ่เอาไว้นี่เลยแม่นบ่
โอ้ไปโลด โลกเมียข่อยหมดวงไงเลย
<laughs>
มันไปหามันถุงลอกเมียข่อย
อิหยังคือว่างั้นลอกกินเหี้ยวะติ
เออลอกเมียบ่ได้ยินข่อยผัน
โอ้ย
อืมบ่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 
มาลอกกินเหี้ยวะติ
อืมลอกเมียข่อย
โอ้เอาใจยากกว่าคนผู้นี้นี่
โอ้
บ่เอาเลย
อืม คือจะบ่ปล่อยกับปลา
เนี่ยอิหยังเขาว่าจั่งซั้น
โอ้มันลอกกินเมียข่อยคัน
อันนี้บ่ขังบ่เนี่ย
เออคันนี่มึงปากมัน ปากมันยาว ปากเบี้ยวนะครับ
โอ้ยนกพิการตัวนี้
การเสมันยาวของมันเองมันเป็นของมันแต่มันก็คันเพราะมันติดปอกปอกโต
อืม นกปากเบี้ยวนกพิการ
ปากมันยาว
นั่นแหละนกพิการ
ยาวแห้งปากมันน่ะปาก
อืม
ปากมันไปปากมัน นิ่งแล้วมันนิ่งมันควรสิขันแล้วล่ะนกน่ะ
นี่นะ
เออ ตื่นเช้ามาก็มิดซีรียามแลงนอนตื่นมาบ่ได้ก็มิดซีรีคือเก่าบ้านมันก็แตกโกกๆอยู่
เต้ มีซีดีอยู่ติ
บ้านเมืองเขา เออ
นี
แต่มันห่อยมาหั่นก็ยังขันกากๆอยู่มันมือมันนี่ขนาดนี้อันเปลี่ยนกรงให้
มันเป็นไดวะติ มันเป็นไดวะ
เอาอีกแล้วจานเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วจาน เอาอีกแล้ว หัวปักมันขึ้นไปตรงกู้อีก ลงกู้อีก หัวซอมกอกกอกขึ้นไปเห็นนก อ่อย
อืม
เห็นเห็นนกตัวนี้มันอ่อย อย่างมันอ่อยไหมมันอ่อยอยู่ อ่อยลงดี นั่นแหละตัวที่ได้ออกสนามน้ำมูล
อืม มันได้สมบูรณ์มั้งจาน
โอ้ยสมบูรณ์สมบูรณ์สมนิดปากมันคนนี้
ฮะ
อ้วนพูดดอกเรื่องอ้วนน่ะนะ เรื่องถังขึ้นขาขาเขาอยู่
อืม
ขึ้นแฮง
แล้วขึ้นไปไว้ตะบนถังเอ๊ะวิเคราะห์ นกตัวนี้อยู่
เอาใจยากนก ตัวนี้เอาใจยาก
มันบ่ได้ขันบ้านบ่
โอ้ย ต้องมีปากด้วยขันบ้าน
เบิ่งลายครับพี่น้อง
หรือว่าขันปาก
เบิ่งลายครับผม
เดี๋ยวเลยครับ มีขันแน่เลยมามีปากแค่เกียร์คนมีก็ควบอยู่
หืม
มันหูเลยว่านกเสียงหยัง
ฮะ
มาบ่ได้หูเลยว่านกเสียงหยังหูแต่ว่าขันในงานนั่น
บ่ได้รู้เลยว่าติ
ขันอยู่มือหนึ่ง มือเดียวควบเดียว เท่เดียวพร้อม
มือเดียวควมเดียวเทื่อเดียวพร้อม
เออนกเสียงน้อย น้อยขึ้น
ของมันเนาะ
บ่ฮ้องดอกลาก
ติ
ๆงานลากๆเยินๆคือนกขี้ข้าน
ลากๆว่าติ ห่วย
ขัน
คือว่าจั่งซั้นน้อ
ขันที่ตำราบักไอ้นั่นแหละบักไอ้อิหยังไงที่เจ้ามาหั่นน่ะเอาก่อนที่ว่าเพิ่นงามนั่นลากๆคือกันน่ะมึง
เอาไปไว้บ้านแล้ว
น่ะ ลากๆกันน่ะ ดอกโตง่ายคือหยังบ่ได้เป็นต่อง่ายดอก
อืม
แต่มันนิ่งแล้วมันที่มันข่อยน่ะ
ลายงามอยู่เดะครับ
ลายแตกงามดีโพด
อืมเสื้อ
ลายแตกงามดีอยู่
โอ้
มันนิ่งแล้วนกมันอยู่มันข่อยน่ะนกโต
อืม
คนว่ามาเฮ็ดให้มันนิ่ง มันเฮ็ดให้นิ่งแล้วนี่
เฮ็ดจั่งใดมันคือนิ่ง
เพราะว่าหอยใกล้ๆคนตัว
ติ
หอยไว้นั่นย่างเข้าย่างออกย่างหัวหะอยู่นั่นแหละ
อืม
ก็นิ่งตัวนก
ยังหัวหะเลย
อืม หาหัวหาไปหามาอยู่
นิ่งเลยทีนี้
นกนกปากปากดี
อ่าฮะ
นกปากดี
มีมือหยุดบ่เด้อนะ
บัว หยุดอยู่ว่าหันบ่ได้เฮ็ดงานมันโดนแบน
มื้อใด
ว่าวันจันทร์เด้
เป็นหยัง
ขาดวันจันทร์ก่อนเด้ จันทร์ก่อนบ่ไป เลยโดนแบนอาทิตย์นี้
โดนแบนว่าติ
อาทิตย์นี้บ่ได้ยักนกเขาจักจันทร์เลยแต่เดวิกนี่
แบนว่าติคือโดนแบนได้จั่งใดวะ
เออ นั่นในมันเอาไปปลูกเอา
บ่
บ่มีหม้องปลูกปลูกแล้ว
อื ม
แต่มีต้นหนึ่งอันตายแล้ว
อืม มันเป็นจั่งใดวะมันคือ นั่นวะนกตัวนี้แหมพี่น้องครับ เอาบ่เป็นหยังคันจานอันบ่ถูกใจเดี๋ยวเอาไปไว้บ้านผม
ซัก ไว้โลด ลอกเงียบไปหมดถุงสองถุงเลย
ว่ามาลอกกินเหี้ยว่าซั่นว่า
บ่ได้บ่ได้ยินเสียงจักเที่ย
เว้าเองได้ว่ามาลอกกินเหี้ยว่าซั่นว่า
บ่มีโอ้ยจุกแก่ก็คันให้ฟังนี่แหม
อืม
นกแหม เลี้ยงเป็นเดือนแล้ว
เอาบ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปซ้ำไว้เดี๋ยวให้มันขึ้นเดี๋ยวก็ไปเอามาเล่นกัน เอาไปฟอร์มมันก่อน บ่ขันบ่แอะบ่เอะเลยว่าติ
เออปากคือ
อืม <laughs> เอ้ยใจอ่อนแท้เพื่อนเฮานี่ เพื่อนล่ะ
มันได้ยังไงครับ
อาจารย์เป็นจั่งใดก่อนสิได้หยุดบ่เด้อได้หยุดจักมื้อบ่
ไม่หยุดแล้ว
บักอัน
เงา
บักอันนั้นขึ้นฝึกแล้วบ่
ขึ้นแล้ว
ติ
ออกไปเนี่ยก็ขึ้นนี่ บ่ได้ฟังเสียงว่ามาจากมันนำรถมัน
ติ
อืม
อืม
เขาบ่เนี่ยบ่มีดินบ่แอะ
ตัวนั้นน่ะ
บ่ติงเลยเอ้าทำนกปานนกห้าปีหกปีตัว
ติ
ต้องถังหัวเสียบบ่เนี่ยอยู่อั่นบ่เซาเที่ยถังแต่ว่าบ่ถังก็เอาขึ้นคืออันบ่ถังขึ้น
ติ มันเสียโพโววะ
ขึ้นไปนกกระจอกบ่เกาะกับคู่ใส่นกกอก
ติ
คือคือว่านกเขาป่าเขาไปเบิ่งนกขอดมาเจาะเกาะทั้งหัวกลุ่ม
อืม
คู่ใส่นกขอดเลยเหรอมัน
สิให้เอาไปอีหลีบ่ติ
แค่ได้ยินเสียงคู่อยู่แต่มันนกกระจอกนกขอดมันมันหอย
สิ สิให้สิให้เอาไปอีหลีบ่ติ <laughs> ห้อยไปต่ำอีกต่างหากเลยวะโอ้คนผู้นี้พี่น้องคนผู้นี้ถ้าบ่ถูกใจบ่เอาเด้อเลยครับคน ถ้าบ่ถูกใจนี่
ตะกี้บักนั้นมันอยู่นี่นี่
หลาย
บักนั้นมันอยู่นี่
หลายเที่ยหลายโตแล้วครับคนผู้นี้ถ้าบ่ถูกใจนี่บ่เอาเลยเด้
สองตัวตัวมันมันอยู่ลงไปได้
ไหน
นั่นสองตัว
<laughs>
มันเฮ็ดให้เบิ่งทุกเจ้าทุกเรื่องเนาะ
ติ
ก็ยังเห็นอะไรบ่จับอ่าง
น้อง
นู่นอ่างจับอ่าง
เอามาติล่ะ
ยังเสียโกโก้ให้เบิ่งอยู่สองเที่ยวน่ะสองสามเที่ยวมันเฮ็ดนั่น
เต อ่า
มันมันมันอ่อยนกดีมันเห็นนกมันอ่อยออดออดดีวะ
เต ฝนตกลิ้นนะวะ เอาครับเดี๋ยวจะเอาไป ช่ำไว้ครับจานอันให้มาเอาครับพี่น้องมือนี้ จานอันบอกให้เอาไปไว้ครับ จังไดก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ บ่ได้เจอกัน โอ้โดนแล้วครับตั้งแต่สองอาทิตย์พุ่นแล้วครับเกือบครึ่งเดือน เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงจังหวะอัน
ช่องที่ใช้ก็นกมาต้องเดือนเนาะ
ฮะ
แต่ก็นกมามันเป็นเดือน
ก็ไปเอานกมาเนาะเป็นเดือนแล้วบ่
เดือนเราได้นั่น
เป็นเดือนแล้วบ่
เออ
ตี เอาเดี๋ยวผมจะเอาไปนั่นไว้เบิ้ง
เป็นเดือนแล้วนั่น
ตี
เริ่มคิดว่าเป็นเดือนแล้วนะ
อืม เอาโอเคครับคลิปนี้ผมกับจารย์อันขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับจารย์อันสวัสดีครับ ว่างๆเจอกันเฮา
เดือนแล้วนก